สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ น้องคำพูก็หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วนะคะ ก็จะพามาดูการรดน้ำสวน สวนผักของน้องคำพูนะคะ ว่าจะรดผักยังไงเยอะขนาดนี้นะคะรดน้ำยังไงนะคะ ตอนนี้น้องคำพูก็อยู่ที่ทุ่งนาแล้วนะคะ ช่วงนี้คือผักงอกโตโตแล้วนะคะ ผักที่ปลูกวันนั้นคือโตหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ผักกำลังงามค่ะ ตอนนี้คือมันแห้งนะคะ ก็มารอมันรอนะคะ ต้องรอค่ะ คือน้ำมันไม่ไหลเยอะแล้วนะคะ ก็ ถึงแม้ว่ายังไม่ช่วงยังไม่ถึงช่วงเออ เดือนสี่เดือนห้าของคืนนะคะ แต่ตอนนี้คือเดือน เดือนสามลับของเชียงตุงนะคะ ก็ ยังแล้งแล้วนะคะ ก็เริ่มแล้งแล้วค่ะ ก็น้ำก็ไม่ไหลเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องคำพูจะพาไปดูที่ผายนะคะ ก็มีผายที่แม่น้ำนะคะ ไหลเข้ามาตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็คือรอแม่รอแม่น้องคำพูรอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ก็ยัง <laughs> ไม่เต็มไม่เต็มหนึ่ง ล็อกนะคะ ก็ จะทำเป็นแปลงๆไว้นะคะ อยู่ตรงโน้นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็น เอ่อสวน สวนถั่วเหลืองนะคะ คือช่วงนี้หน้าน้องคำพูออกชิวนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ นี่คือหน้าสดๆนะคะ ไม่ไล่ทาแป้งอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวพาไปดูผายค่ะไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นกระเทียมที่ปลูกไว้วันนั้นนะคะ ก็จะเอาน้ำมาใส่ ให้ท่วมทั้งหมดนะคะ น้ำรั่ว ของคนอื่นจะดีกว่านะคะ วิวตัวนี้สวยมากนะคะ คือมีแต่สวนผักนะคะ ตรงนี้จะเป็นถั่วเหลืองทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของคนอื่น ก็จะมีแต่สวนผักนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวไปดูที่ผายกันเลยค่ะ คือน้องคำพูไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ก็ คือว่าหน้าน้องคำพูออกสิวเยอะนะคะ ก็เลยไม่อยากถ่ายค่ะ ก็ พักไว้ก่อนนะคะ คือช่วงนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมี พี เอฟ ซี คิดถึงน้องคำพูไหมนะ นี่นะคะ น้ำไหล เห็นหรือเปล่า มาไหลอยู่ น้ำก็จะไหลเข้ามาตรงนี้นะคะ ล่องน้ำมาค่ะนี่ เดี๋ยวไปดูผายกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงผายเดียวนะคะ ผายที่ พี่ชายน้องคำพูมา มาทำเมื่อกี้นะคะ คือไม่ได้มาถ่ายให้ดูค่ะ ด้านล่างก็จะมีคนป้านผาย ก็จะไหลไปทางตามโน้นเลยค่ะ ดึกอยู่นะคะ ลงไปไม่ได้ คือ คือว่า มัน มันมีลมเยอะนะคะ น้ำมันดึกค่ะ เดี๋ยว จะเปียกนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวนโถลันเตานะคะ วิวสวยมากมากเลยค่ะช่วงนี้ อากาศดีมากนะคะ แดดก็ไม่ค่อยร้อน ก็จะเอาน้ำมาอยู่ที่ร่อง ร่องของมันแล้วก็ จะหาดใช้นะคะ เดี๋ยวไปช่วยแม่ก่อนค่ะ ดูแม่ทำก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีรดน้ำของ ของชาวเชียงตุงเรานะคะ ก็จะทำแบบนี้กันทุกคนค่ะ น้ำมันไม่ไหลมาเยอะนะคะ รอนานค่ะ ก็หาดเอาน้ำ เข้าในเฟกมันเลย ในแปรงมันเลยค่ะ จะเร็วกว่านะคะ รอให้น้ำมันมาท่วมทั้งหมดก็นานมาก อันนี้รอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แม่น้องพมารอ ตอนนี้น้องคำพูก็จะไปรดน้ำ น้ำผักค่ะน้ำต้นกระเทียมนะคะเมื่อกี้คือไม่ไม่ทันได้ถ่ายให้ดูนะคะตอนรดจากข้างบนนู่นนะคะนี่ค่ะจะรดแบบแม่นะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะคะไปรดตรงนู้นค่ะ ก็จะเอาน้ำเข้ามาแล้วก็เออ เอา จานนี้ตักหันรดเลยนะคะคือไม่เอา ปรุงที่มี ที่รดน้ำสวนมารดนะคะเพราะว่า มันช้านะคะเอาน้ำนี้เอาจานนี้ตักที่ ตักโยนไปเลยนะคะจะได้เสร็จเร็วๆค่ะ ตอนนี้น้องคำพูก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเย็นแล้วค่ะพระอาทิตย์กำลังส่องหน้าเลยนะคะกำลังจะตกดินค่ะก็ยังไม่เสร็จนะคะก็ยังเหลืออีกล็อกหนึ่งค่ะต้องกลับไปรดน้ำฝนที่บ้านนะคะ ตอนนี้คืออากาศดีมากเลยค่ะ เย็นแล้วนะคะก็จะอากาศก็จะเย็นๆอากาศคืออากาศดีมากเลยค่ะมีลมด้วย เดี๋ยวน้องคำพูจะพาไปดูต้นโถดันเดานะคะคือตอนนี้คือออกดอกสวยงามมากเลยค่ะอีกที่หนึ่งนะคะคือดอกมันสวยงามมากจริงๆค่ะโดยเฉพาะ ตอนที่พระอาทิตย์จะตกดินนี่คือสวยมากค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักกาดนะคะ ก็จะหว่านข้างๆของต้นกระเทียมเลยนะคะแม่น้องครูก็ยังไม่กลับนะคะรอให้น้ำเต็มตรงนี้ก่อนนะคะก็เพิ่งลดไป เพิ่งลด เอ่ออันโน้นกับตรงโน้นเสร็จนะคะตอนนี้คือยังไม่เสร็จค่ะ น้องครูต้องรีบกลับไปรดน้ำสวนที่บ้านนะคะ อันนี้คือผักกาดผักกาดก๊อกนะคะ อันนี้จะเป็น ของไทยหรือของจีนไม่แน่ใจ อันนี้ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะภาษาเขินเรียกผักกาดก๊อกค่ะ น่าจะเป็นของไทยนะคะที่น้องคำพูซื้อมาวันนั้น คือดื่มแล้วค่ะ ต้นถั่วเหลืองก็กำลัง โตสวยงามเลยนะคะ ดูตอนพระอาทิตย์จะตกดินนี่คือสวยมากค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ก็คือถั่วลันเตาเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เพิ่ง ออกดอกนะคะตรงนู้นจะไม่ค่อยดีค่ะเพราะว่านกมันกินนะคะคือเอาอันนี้มาหลอกนกค่ะ ถุงยางอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เสื้อทำ เป็นหุ่นอะไรก็ได้ค่ะที่นกมันกลัว ที่เสื้อเอามาห้อยไว้แบบนี้ก็คือ ทำได้นกนะคะ อันนี้จะเป็นของคนอื่นนะคะอันนี้คือหลอกสีขาวค่ะอันนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วลันเตาแบบนึ่งนะคะถ้าหลอกสีขาวแบบนี้ นี่ค่ะก็ถึงแล้วนะคะที่สวนถั่วลันเตาของผมนะคะ ฝั่งนี้จะดูไม่ค่อยเห็น หลอกมัน นี่เลยค่ะหลอกมันกำลังโตงามเลยนะคะถ้าหลอกมัน ไว้แล้วก็จะเป็นผัก ยังเล็กอยู่เลยนะคะยังไม่โตค่ะเก็บไปผัดไม่ได้นะคะ อันนี้จะปลูกแบบธรรมชาตินะคะ แล้วใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะคะ ดอกมันสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ แถวนี้จะเป็นโถลันเตาเกือบ ทุกเจ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหุ่นนะคะ มีหมวกกันน็อกด้วยหุ่นของเจ้านี้นะคะ เจ้านี้ก็มีค่ะ อันนี้ก็ใส่หมวกกันน็อก ฟ้าที่จะตกดินแล้วนะคะ เย็นแล้วค่ะ ตอนนี้น้องคำพูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็อยู่ในสวนค่ะ ตอนนี้หลอกนิ้ว ออกหลอกแล้วนะคะ นี่ค่ะหลอกนิ้ว อร่อยนะคะ แบบนี้คือเอาไปตากแลกแล้วก็เอามาทอดก็อร่อยค่ะ เอาใส่ข้าวซอยข้าวเส้นน้ำงิ้วก็อร่อยนะคะ ออกหลอกบานเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ค่ำใกล้จะมืดค่ำแล้วนะคะ นกก็กลับไปบ้านหมดแล้วนะคะ ก็ น้องคำพูก็กลับก่อนคุณแม่นะคะ ก็จะมา รดน้ำสวนค่ะบัวค่ะ เดินมาทางนี้ตกใจ ก็จะมารดน้ำสวนนี่นะคะเพิ่งปลูกผักหว่านผักนะคะ ก็ยังไม่ออกดอกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น้องคำพูก็พาไปดู สวนผักน้องที่ทุ่งนาน้องคำพูนะคะ บัว วัวนู่นนะคะน่ากลัวมาก สำหรับคลิปนี้ก็คำพูก็ขอลาไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อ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 ไปด้วยนะคะ ที่น้องคำพูหายหน้าหายตาไปหลายวันก็เพราะว่าหน้าน้องคำพูออกสิวนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ อันนี้คือ หายมากแล้วนะคะ ก็ คือวันก่อนนี่คือออกเยอะมากตกใจมากค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันค่ะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบาย นี่นะคะลองนิ้ว บานเต็มเลยค่ะ ออกดอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ อยู่ติดต้นมะม่วงค่ะ ต้นหลอกนิ้ว หล่นเต็มเลยนะคะ ไม่มีใครเก็บ ส่วนน้องโบยังไม่ปลูกอะไรนะคะเขาเพิ่งบานผักแล้วก็ ปลูกต้นโหโบ นะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านน้องคำพูค่ะ